และนี่จะคือศึกสุดท้ายของเบนและอาบิโดสงครามแย่งชิงความฉลาดของแอสมัสจะเป็นยังไงเมื่อเบนถูกลักพาตัวมาไปอยู่ในดวงดาวที่มีแต่สายพันธุ์นักล่าและพวกเขาจะเอาชีวิตรอดกันได้หรือไม่และเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไงเตรียมตัวรับชมได้เลยครับเริ่มเรื่องมาที่คู่แฝดนรกของเบนอย่างอาบิโดที่ตอนนี้มันก็กำลังวิ่งหนีเบนจากการตามล่ามันได้พาเขาวิ่งเข้าซอยสับหลอกไปมาจนสุดท้ายก็ได้มาบรรจบกันที่ห้องห้องหนึ่งในตอนนั้นลุคก็ได้วิ่งตามเบนมาถึงที่นี่แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการเอาซะแล้วเพราะจู่ๆในตอนนั้นพื้นดินก็ได้เกิดสั่นไหวจริงๆแล้วนี่ถือว่าเป็นแผนการของอาบิโดที่หลอกให้เบนมาติดอยู่ในกับดักของมันจากนั้นก็ได้มียานอวกาศผุดออกมาจากใต้ดินพร้อมกับจับตัวเบนบินออกไปด้วยทางด้านของลุคก็ได้เพียงแต่ยืนมองวันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวันนี้จากนั้นไม่นานเบนก็ได้ตื่นขึ้นมาที่ดาวแห่งหนึ่งดวงดาวที่มีแต่สัตว์นักล่าเต็มไปหมดส่วนพวกอาบิโดก็หายหัวกันไปไหนก็ไม่รู้เบนบอกกูตื่นขึ้นมาก็อยู่กลางดงตีนเลยจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ดาวโลกที่ตอนนี้ปู่แม็กก็พยายามหาตัวเบนเขาลงมือทำทุกวิถีทางที่จะหาสัญญาณของหลานชายให้ได้และแล้วในตอนนั้นเครื่องตรวจจับก็ได้แจ้งขึ้นมาว่าตรวจพบ DNA ของเบนที่ดาวแคนคีอีซึ่งก็อยู่ห่างไปจากโลกถึง41 ปีแสงเมื่อรู้เรื่องนั้นปู่แม็กได้รู้ก็รีบมุ่งหน้าไปที่นั่นแต่เมื่ออยู่ในยานพวกเขาก็ต้องประหลาดใจที่เห็นตำแหน่งของเบนปรากฏไปทั่วทุกที่ซึ่งมันก็น่าจะเป็นฝีมือของอาบิโดแน่นอนแต่ปู่แม็กในตอนนี้ก็ไม่สนใจอะไรแล้วต่อให้ต้องไปเจอกับอาบิโดหรือปีศาจเขาก็พร้อมจะผงาดจัดการมาลงทุกคนฝั่งของเบนตอนนี้ก็กำลังจะแย่เพราะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นอย่างไคเบอร์แถมมันยังพาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ออกมาด้วยที่ก็จะมีชื่อเรียกสายพันธุ์ว่าแพนเชียนไคเบอร์ได้บอกว่าดาวดวงนี้เป็นของเขาที่มีเอาไว้สำหรับทดลองสัตว์กลายพันธุ์ภาพแบบนี้ปวดคอชิบหายเลยขออนุญาตพูดแบบปกตินะไคเบอร์ได้บอกกับเบนว่าคราวนี้มันจะไม่เหมือนคราวก่อนเพราะว่าครั้งนี้มันจะไม่มีใครโผล่มาช่วยแกเบนได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขำออกมาถามมาไคเบอร์ว่านี่แกยังสติดีอยู่หรือเปล่าฉันไปถึงเบนเทนิสันคนนั้นเลยนะแค่ฉันคนเดียวก็เฟี้ยวมากพอแล้วถ้าอยากรู้ว่าเฟี้ยวมากขนาดไหนก็ให้มึงเลี้ยวมาเบนได้ตอนลิ้นไปหนึ่งทีแล้วแปลงร่างเป็นดิโต้จากนั้นก็ได้แยกร่างมาหลายๆตัวเตรียมจะเข้าไปโจมตีเมื่อไคเบอร์ได้เห็นแบบนั้นก็เลยกดไปที่เนเมติกดูเหมือนว่ามันจะก๊อปปี้พลังของดิโต้ไว้แล้วทันใดนั้นสัตว์เลี้ยงของไคเบอร์ก็ได้แยกร่างออกมาเตรียมพร้อมจะเข้าไปโจมตีขย้ำพวกเบนแต่เบนบอกกูก็ไม่อยู่แล้วแบบนี้เขาก็เลยสับตีนแตกวิ่งหนีป่าราบไปเลยวิ่งมาได้สักพักสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงเหมือนว่าเขาจะเข้ามาอยู่ในโซนที่หิมะตกเบนทำอะไรไม่ได้ก็เลยเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ได้มาเจอถ้ำแห่งหนึ่งแต่ดูเหมือนสัตว์เลี้ยงของไคเบอร์ก็ยังไม่หยุดลามือมันก็ได้วิ่งตามไล่ล่าเบนหลอกหลอนจนมาถึงที่นี่ฐานะของปู่แม็กและลุกตอนนี้ก็ปวดหัวจัดเพราะได้มาเจอพิกัดของเบนมากกว่า 3,000 จุดปู่แม็กบอกว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งหลอกก็ได้แต่ลุกก็บอกว่าไม่แน่บางทีอาจจะมีบางจุดที่มีร่องรอย DNA ของเบนจริงซึ่งมันก็เป็นร่องรอยจากการที่เคยเดินทางไปที่นั่นแล้วถ้าเราใช้เครื่องยนต์เรืองแสงในการสแกนหาก็จะเจอต้นตอคนที่ปล่อย DNA ของเบนไปทั่วและทีนี้แหละพวกเขาจะสามารถตามไปได้ฐานะของเบนในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะแย่เพราะจู่ๆอเมทิกก็ได้มาหมดเวลาเขาก็เลยตะโกนบอกไคเบอร์ว่าแบบนี้มันขี้โกงกันนี่หว่าเล่นในสัตว์ประหลาดกลายร่างเป็นตัวแก้ทางกันแบบนี้และทีนี้กูจะสู้กับมึงยังไงเมื่อไคเบอร์ได้ยินแบบนั้นก็เลยเกิดสงสารเบนขึ้นมามันก็เลยตอบกลับว่าเดี๋ยวกูจะเอามือให้ละกันแต่การเอามือของมันดูเหมือนว่าจะเป็นการซ้ำเติมเพราะมันได้สั่งให้ผู้ลูกกระจอกกลายร่างเป็นสัตว์นักล่า และเมื่อเบนได้เห็นแบบนั้นก็ถึงขั้นเหงื่อตกคิดในใจว่างานนี้กูจะรอดไหมเนี่ยทางฝั่งปู่แม็กที่กำลังไล่ตามเบนมาก็ถึงกับงงจ๋าว่าไม่เห็นจะเจอใครอะไรสักคนเลยในตอนนั้นอาบิโดก็ได้ติดต่อเข้ามาบอกว่านี่เจ้าพวกโง่พวกมึงโดนกูหลอกเข้าให้แล้วทางฝั่งของเบนตอนนี้ก็ถูกไล่ล้อมไปด้วยสัตว์ร้ายและก็น่าจะมีทางเดียวที่จะสามารถเอาชนะพวกนี้ลงไปได้นั่นก็คือกลายร่างเป็นเบบิกแต่เบนก็เหมือนว่าจะดวงซวยนาฬิกาก็ดันมาแปลงร่างเป็นแอสโทรเดทิลให้เฉยเลยจากนั้นเบนก็ได้บินหนีขึ้นไปบนฟ้าแต่จู่ๆหัวก็ได้ไปโขกกับกำแพงในตอนนี้พวกเราก็รู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ดวงดาวแต่เป็นแค่สถานที่ที่ถูกจำลองขึ้นก็เท่านั้นเบนได้หนีออกมาจนเจอกับอาบิโดและทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันมันได้บอกว่าให้เบนนั้นยอมแพ้ไปซะแต่เขาก็ดื้อรั้นที่จะไม่ไปไหนและก็ได้ล่อให้อาบิโดโจมตีใส่เครื่องอำพรางจนทำให้ปู่และลูกตามมาเจอจนได้ในตอนนี้มันก็โมโหจัดเลยเรียกได้ว่าถึงขั้นเส้นเลือดขึ้นสมองอาบิโดได้ใช้ร่าง ultimate เข้าสู้กับเบนและในตอนที่เขากำลังจะแย่ปู่และลูกก็ได้ตามมาเสริมทีมและเบนก็ได้แปลร่างเป็นฟีดแบทจัดการอาบิโดลงไปได้จากนั้นจอมพรานนักล่ามันก็ได้โผล่มาไคเบอร์ได้บอกกับทุกคนว่าให้ยอมแพ้ไปซะก่อนที่จะต้องมีใครบางคนนั้นเจ็บตัวซึ่งเบนมันก็ได้เถียงกลับไปว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นมึงก็ได้แต่ไคเบอร์มันก็ไม่มีทีท่าที่จะเกรงกลัวและในตอนนั้นมันก็ได้เปิดสิ่งที่มันซ่อนอยู่ออกมาดูเหมือนว่าแอสมัสจะถูกพวกมันสองคนนั้นจับตัวไว้และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลทำไมปู่แม็กติดต่อเขาไม่ได้เบนก็เลยถามกับแอสมัสว่าคุณมีแผนสำรองไหมแต่แอสมัสก็บอกว่าไม่มีใครจะไปคิดทันเลยเวลาแบบนี้ซึ่งแอสมัสก็เลยสั่งให้ทุกคนไปจัดการไก่ไคเบอร์ซะแต่ทั้ง3ก็ถูกสัตว์เลี้ยงของมันหยุดเอาไว้ได้ในตอนนั้นอาบิโดก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าเป็นคนสร้างเซเนโบวอเทคขึ้นมาเพื่อจะดูดพลังสมองของแอสมัสมาเป็นของตัวเองแต่น้องมัสของเราก็ได้เตือนอาบิโดว่าแกควรจะคิดเรื่องนี้ให้ดีก่อนนะซึ่งอาบิโดก็ no สน no care ไม่สนใจพร้อมกับมุ่งหน้าเข้าไปกดปุ่มนั้นในทันทีในตอนนั้นแอสมัสก็ได้เกิดการสั่นดุกดิกเพราะกำลังถูกดูดมันสมองความฉลาดออกไปและไม่นานเครื่องก็ได้ผลิตก้อนไอคิวนั้นออกมาเรียกได้ว่าถึงกับทำให้แอสมัสนั้นซีดหมดแรงไปเลยเบนเห็นแบบนั้นก็เลยแปลงร่างเป็นเทอร์สเปนเข้าไปช่วยและมันก็ดันทะลึ่งแย่งก้อนสีเขียวนั้นมาได้ด้วยสุดท้ายเบนก็สามารถช่วยแอสมัสออกมาได้ทุกคนก็เลยรีบพากันหนีออกมาจากที่นั่นเมื่อรู้สึกปลอดภัยพวกเขาก็ได้เห็นว่าแอสมัสในตอนนี้ไม่ได้กลายเป็นเด็กไอคิวต่ำไปแล้วและอย่างที่ไม่ทันจะหายใจได้ทั่วท้องพวกไคเบอร์ก็ได้พากันตามมาเจอตัวปู่แม็กได้วิ่งแยกไปกับลูกส่วนเบนกับแอสมัสก็ได้วิ่งไปอีกทางทั้งสองคนได้วิ่งมาหลบอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งจากนั้นเบนก็ได้รีบติดต่อไปหาปู่แม็กเขาได้บอกว่าตอนนี้แอสมัสนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้เอาหัวโขกกำแพงไม่พอยังเล่นพิเรนไปเรื่อยซึ่งปู่แม็กก็ได้บอกให้เบนรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวปู่กับลูกจะตามไปหาแต่ดูเหมือนแอสมัสในตอนนี้สมองมันก็รั่วไปใหญ่เลยนะแม่งทำลายข้าวของยังไม่พอแม่งยังเล่นทุบอะไรไปทั่วและจู่ๆมันก็ได้ไปทุบเครื่องนึงเข้าจนทำให้เครื่องนั้นเปิดระบบทำลายตัวเองฐานะของอาบิโดและไคเบอร์ทั้งสองคนก็งงแตกเลยนะว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกวะเนี่ยส่วนเบนในตอนนี้ก็ได้พาแอสมัสหนีมากับปู่แม็กและลูกได้แล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้พากันรีบขับยานออกมาจากดาวดวงนั้นและไม่นานมันก็ได้เกิดการระเบิดเสียงดังตุ้มภายในยานตอนนี้พวกเบนก็กำลังคิดหาวิธีที่จะเอาก้อนสมองใส่เข้าคืนให้กับแอสมัสและจู่ๆในตอนนั้นก้อนสีเขียวก็ได้เกิดมีเสียงพูดขึ้นซึ่งก็เป็นเสียงของแอสมัสที่กำลังอธิบายให้เบนฟังดูเหมือนว่าเขาจะวางแผนทั้งหมดเอาไว้ก่อนอยู่แล้วแต่ในขณะที่แอสมัสกำลังพูดให้ฟังยังไม่ถึงไหน ยานของพวกอาบิโดก็ได้ตามมาถึงแล้วเบนไม่รอช้าได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเข้าไปต่อสู้แต่เขาก็ต้องรู้สึกหดหู่ไม่ได้มาเป็นแคนนอนบอลเอเลี่ยนมีตั้งหลายตัวทำไมต้องมาเป็นตัวนี้ด้วยวะเนี่ยเบนไม่มีทางเลือกสุดท้ายเขาต้องออกไปบูเรียกได้ว่าจัดกันหนักยิ่งกว่าซัมเมอร์เซลแต่ฝั่งของอาบิโดมันก็ไม่ยอมพยายามจะล็อกขาจับตัวเบนเอาไว้ซึ่งในจังหวะนั้นลุคก็ได้ขับยานเข้ามาช่วยและก็สามารถช่วยออกมาได้อีกซะด้วยยานของเขาในตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากดูจากสภาพแล้วอีกไม่นานก็น่าจะพังยานของพวกอาบิโดก็ไล่ยิงต่อไปเรื่อยๆกะแบบให้ระเบิดตายกันไปทั้งลำเลยแต่ในตอนนั้นดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์นั้นจะมีจริงเมื่อมียานของพวกเกวนและเควินตามมาช่วยในขณะที่ยานของลูกนั้นกำลังจะตกลงไปยังโลกเกวนก็ได้ใช้พลังของเธอในการชะลอการตกให้ช้าลงและเมื่อทุกคนลงมาสู่พื้นดินกันได้เบนก็ได้แปลร่างไปกราฟไปแท็กเต็มจะเข้าไปต่อสู้ทางด้านของอาบิโดและไคเบอร์ก็ได้นำยานมาจอดเหมือนกันมันได้บอกให้พวกเขาส่งสมองมาเดี๋ยวนี้แต่พวกเบนก็ไม่น่าจะให้แน่นอนในเมื่อพูดกันดีๆแล้วไม่ยอมฟังการต่อสู้สุดมันก็ต้องเริ่มต้นขึ้นสินะเบนได้ใช้พลังของกราฟแท็กโจมตีใส่อาบิโดจนน่วมแต่เขาต้องพลาดท่าถูกเล่นงานกลับมาโดยฝั่งอาบิโดก็จะครอบครองอัลติเมทริกที่มันก็จะมีพลังเหนือกว่าอเมทิกอยู่มากเรียกได้ว่าเบนไม่สามารถต่อกรได้เลยส่วนทางด้านของเควินก็ได้ต่อสู้กับไคเบอร์ทั้งสองคนเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดเควินรู้สึกโกรธมันมากๆที่ก่อนหน้านี้เลี้ยงซิดไม่ค่อยดีแต่ไคเบอร์ก็ไม่สนใจพร้อมเรียกสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ออกมาการต่อสู้ของทุกคนเป็นไปอย่างชุลมุนและเบนก็ถูกอาบิโดแย่งสมองของเอสมัตไปจนได้แต่ก็ดูเหมือนว่าจะดีอย่างเสียอย่างเพราะไอ้ไคเบอร์ก็ถูกเวนจับได้เหมือนกันมันบอกว่านี่พวกแกคิดว่าฉันแพ้แล้วเหรอและทันใดนั้นสัตว์เลี้ยงของมันก็ได้โผล่มาซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ได้มาแค่ร่างธรรมดามีความพิเศษใส่ไข่อีกด้วยไคเบอร์บอกว่าเนมิทิกได้อัปเกรดไปร่าง Ultimate แล้วเรียกได้ว่าโหดพอๆเก่งพลังช้างเกวนได้ใช้พลังของเธอสร้าง barrier ป้องกันทุกคนเอาไว้ฐานะเบนก็หาทางจะแปลงร่างเข้าไปสู้พยายามจะเลือกตัวไม่รู้จะเอาตัวไหนไปซัดดีแต่ในตอนนั้นน้องมัสก็ได้ไปกดเลือกให้บอกว่าเอาตัวนี้แหละก็มั่นใจชนะชัวร์เบนได้แปลงร่างเป็นเพสกี้ดัสเทตัวนี้ก็จะมีความสามารถในการปล่อยฝุ่นละอองและถ้าเกิดว่าใครโดนฝุ่นละอองพวกนั้นเข้าไปก็ถึงขั้นทำให้หลับปุ๋ยสบายบุ๋ยทุกรายฐานะของไคเบอร์เมื่อได้เห็นกับสายพันธุ์เนเบเลียก็ถึงขั้นบอกว่าเฮียผมยอมแล้วอย่ามาใกล้ผมแต่สุดท้ายมันก็ไม่รอดถูกทำให้หลับฝันอยู่ดีโดยในฝันมันก็ได้กลายมาเป็นพวกเบนกลายมาเป็นคนดีและช่วยกันจัดการวิลแกตในฝันพวกเบนก็พยายามหลอกถามว่าอาบิโดมันเอาก้อนสมองของไอสมาร์ทนั้นไปที่ไหนซึ่งไอไคเบอร์มันก็พูดหมดเปลือกเลยนะพวกเจ้าลองคิดแบบพวกกาแวนดูสิถ้าเกิดอยากจะสร้างพวกซิลิบูอะไรแบบนั้นพวกเจ้าก็จะต้องใช้แลบที่พร้อมที่สุดใช่ไหมล่ะในขณะที่พวกเบนกำลังจะรู้ที่อยู่ไอไคเบอร์มันก็ได้ลืมตาตื่นฟื้นขึ้นมาซะก่อนแถมสัตว์เลี้ยงของมันยังอาละวาดแบบบ้าคลั่งอีกด้วยเกวนลุกและเควินก็พยายามจะเข้าไปหยุดมันจนสุดท้ายก็สามารถทำลายปลอกคอได้สำเร็จเมื่อจัดการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือแค่อาบิโดตัวเดียวพวกเขาก็พยายามคิดว่าห้องแลบที่สามารถสร้างเจ้าเครื่องนั้นได้มันจะพอมีที่ไหนบ้างบนโลกใบนี้แล้วพวกเขาก็นึกออกว่าน่าจะเป็นแลบของบิลเลียนทาวเวอร์แต่เมื่อทุกคนไปถึงที่นั่นก็เหมือนว่ามันจะไม่ทันการซะแล้วเพราะอาบิโดไม่ได้ความฉลาดของแอสมันมาเป็นที่เรียบร้อยเกวนที่เหมือนว่าอยากจะลองของจึงได้ใช้พลังของเธอโจมตีใส่มันแต่อาบิโดก็สามารถสะท้อนการโจมตีนั้นกลับมาได้ดูเหมือนว่าการที่มีมันสมองมากขึ้นจะไม่ได้มีดีแค่การหัวโตขึ้นอย่างเดียวมันสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้มากขึ้นแต่ในขณะที่มันกำลังเหลืองในพลังที่เพิ่งจะได้รับมาดูเหมือนว่ามันก็จะเริ่มรู้ถึงข้อเสียตรงนั้นด้วยอาบิโดบอกว่าตอนนี้ข้ารู้ความหมายของจักรวาลแล้วเราเป็นเพียงธุลีที่อยู่ท่ามกลางจักรวาลที่กว้างใหญ่และไม่ใช่แค่แหล่งเดียวและไม่ใช่แค่หลายจักรวาลด้วยแต่นี่มันคือ Omniverse ที่หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาอาบิโดเริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ในตอนนั้นแอสมัสก็ได้กดไปที่นาฬิกาของเบนให้แปลงร่างเป็นบล็อก เขาได้ยื่นมือไปเปิดเครื่องนั้นอีกครั้ง เพื่อให้มันดูดสมองความฉลาดที่เคยมีกลับคืนมาทาราอาบิโดก็ได้กลายร่างเป็นอัลติเมทฮิวมังกซอและได้เข้ามากระทืบเบนจนน่วม ดูเหมือนว่าตัวนี้จะไม่ไหวซะแล้ว เขาก็เลยบอกให้แอสมัสเลือกตัวให้หน่อย และทันใดนั้นเบนก็ได้กลายร่างเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่ ที่ก็จะมีความฉายไลชื่อว่าอะโตมิก ซึ่งพลังของตัวนี้ก็โหดมากๆ ไม่ว่าอาบิโดจะแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวไหนเข้ามาสู้ ไอตัวนี้ก็เอาอยู่หมัดทุกราย แถมยังสามารถสร้างนิวเคลียร์ระเบิดทำลายล้าง จัดการกับอาบิโดจนพ่ายแพ้ลงไปได้ สุดท้ายเอสมัสก็ได้สมองของตัวเองกลับคืนมา ตอนนั้นเบนก็ได้เกิดข้อสงสัยและก็ได้ถามว่า ถ้าเกิดว่านายฉลาดนักทำไมไม่ทำให้ออมิทิกแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้อย่างที่ต้องการแอสมัสก็เลยพูดสวนกลับมา มึงก็กดให้มันเบาๆลงสิ สุดท้ายอาบิโดก็ถูกจับ ส่วนไคเบอร์นั้นก็สามารถหนีออกไปได้แม่มึงนี่มันแมวเก้าชีวิตจริงๆ และผมก็จะขอตัดจบลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีเด้อ